จัดชุดรบกวนโอนก่อนนะครับ ทุกคนเนาะทำไมต้องโอนก่อน เพราะว่าน้าเบื่อกับอะไรรู้ไหมกับ เดี๋ยวไปถามพ่อ เดี๋ยวไปถามแม่ ไปถามเมีย ไปถามป้าข้างบ้าน กรุณาไปถามกันมาให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาถามน้าเบียร์โอเคนะครับนะ ขอบคุณครับผมมาชุดนี้ลูกค้าจัดมาในงบประมาณ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทบอกว่านะ ผมตกชะโดเป็นหลักจบเลยถ้างี้ง่าย จัดง่ายเลย บางคนชอบโลเลแบบว่าช่อนด้วยชะโดด้วยช่อนด้วยชะโดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
บางคนไม่พอช่อนชะโด
มัน กระพง
กระพงกุเลาเกา
ไปเรื่อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคันเบ็ดทุกคันน่ะเขาออกแบบมาให้ใช้กับงานบางอย่างไม่ได้ใช้ทั้งหมด แต่บางคนก็จะเอามันไปใช้ทั้งหมด ซึ่งเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ลูกค้าจะนำไปใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ว่าจัดชุดก็บอกให้มันเป็นเซ็ตใครเซ็ตมันไปก็จะง่ายกว่า อย่างชุดเนี้ยตกชะโดด้วยรอก spin นะครับ นี่เลยเห็นไหมเป็นรอก DAIWA REVROS นะครับ สีใหม่นะเป็นสีดำทองนะครับเสือตัวถ้าเป็น REVROS รุ่นเก่ามันเป็นสีดำแดงเนาะนะวันนี้เป็นรุ่นใหม่ก็คือสีดำทองนะฮะแล้วก็คันเป็น Bison X3 นะครับ X3 weight 12 25 ไกด์จะเป็นฟูจิแล้วนะครับไกด์เป็นฟูจิเนาะเป็นลาย X Cross ทั้งคันนะครับ ก็แนะนำแบบนี้ถ้าเล่นพวกงานชะโดงานหนักๆอ่ะแนะนำให้เป็นท่อนเดียวดีกว่า 2 ท่อนไม่ค่อย work ครับแต่ว่าท่อนเดียวจะดีกว่าเนาะก็จัดมาแบบนี้เลยนี่ครับชุดนี้น้าเบียร์ต่อช็อคขึ้นสายมัดให้เรียบร้อยเลยนะ ถามว่าสายช็อคต้องต่อยาวแค่ไหน จะบอกวันนี้ว่าต่อไม่ให้มันเข้าไปในรอกครับ แค่นั้นเลยต่อแค่คืบเดียว ต่อแค่คืบเดียวแค่นี้นี่แค่คืบเดียวแค่ไกด์หนึ่งแค่2ไกด์แค่3ไกด์ได้หมดเลยไม่ผิดไม่ผิดครับ ต่อแค่ไหนก็ได้ อย่าให้มันเข้าไปในรอก เพราะถ้าต่อเข้าไปในรอก มันจะสะดุดลาย roller ตรงชุดนี้แล้วมันทำให้ roller มีปัญหา เซตนี้ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ได้รอกก่อนเลยรอกเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,650 บาท DAIWA REVROS คัน Bison X3 ท้ายเบสบอลนะครับท้ายเบสบอลตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ 1,250 บาทเนาะ แล้วก็มาต่อไปสายช็อคหน้า 60 ปอนด์ของ After Shock ตัวนี้ราคา 120 บาทนะครับ จะเหลือในที่ร้านนเบียร์จะเหลือ 60 กับ 70 แล้วแค่นั้นตกชะโดนเบียร์แนะนำเบอร์ใหญ่ๆไปเลยอย่าง 60 อย่างเงี้ยใช้ได้ครับ 60 ปอนด์เนาะ แล้วก็มีตัวเบ็ดให้ด้วยนะครับ ตัวเบ็ด 6O นะครับ 30 บาท grip เบอร์ 3 30 บาท ปลั๊กดำลึกนะครับ ปลั๊กดำลึกจากปกติ 100 บาทน้ำเบียร์ลดให้เหลือ 80 บาท เพราะว่ามันเป็นงานเก่าแล้วเก็บไว้ค่อนข้างนาน แต่ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่เหลือ 80 นะครับ ตัวนี้ปกติขายอยู่ 200 บาท แต่น้ำเบียร์จัดให้เพราะว่ามันโละมานะครับ ก็แค่เท่าไหร่นะ 90 บาทนะครับ ตัวนี้แค่ 90 บาท เป็น spinnerbait เอาไว้โรยโรยนะครับกระดี่สบายเงิน 150 บาท ตัวนี้ดีมาก ตีจิบปลาชะโดปลากายนะครับ ตีจิบคอกดีมากนะครับ 150 บาท อันนี้ทำไมต้องให้ถึง 2 ตัวรู้ไหม เพราะมันเป็น body ยางครับ body ยาง เพราะถ้ามันขาดไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถหาซื้อยางมาเปลี่ยนได้ ก็กันมันขาดนักเรียนก็เลยให้ไป 2 ชุดนะครับ 2 ตัว 2 สีเนาะ เป็นตีเตะเบ็ด 2 ทางนะครับนะ สาย power suit 125 บาท เบอร์ 3 นะครับ PE 3 PE 3เลยตกชะโดนะครับนะ ใส่ไปทั้งหมด 80 เมตร เหลืออยู่ 2 สีนะครับ ใส่ไปในรอก 80 เมตร เหลืออยู่ 2 สีเนาะ อ่ะปลายางเนี่ยทำไมให้หลายอันจังเลยเนี่ยทำไมมีหลายอันจังเลย เพราะว่าเหยื่อยางเนี่ยมันใช้เยอะใช้เปลืองจริงๆครับ อย่างเคิร์มรุ่นใหญ่ 85 บาท แล้วก็หมูสไลด์มินิ 65 บาท มาพร้อมทุกอันมาพร้อมตัวเบ็ดนะครับ พิมพ์ตัวนี้ก็มาพร้อมตัวเบ็ดนะครับ100 บาทนะครับ แล้วก็หมูสไลด์ตัวนี้ก็ 100 บาทเนาะทำไมต้องให้เยอะให้หลายตัว เพราะว่ามันขาดบ่อย มันขาดง่ายเหยื่อยางมันขาดง่าย แล้วเราก็ให้ตัวเบ็ดมาด้วย 6O ใช้สำหรับพวกนี้นะ ปลายางตัวใหญ่เคิร์มรุ่นใหญ่อย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบของคนละยี่ห้อกันนะครับ ก็เป็นของเคิร์มแล้วก็เป็นของหมูสไลด์เนาะ แล้วก็ถ้าอยากแบบเตะขาคู่ก็มีตัวนี้ให้เคิร์มให้นะ เปลี่ยน action บ้างไปได้สับสน แล้วก็ลูกค้าน่ารักมากนะครับ ก็คือเราบอกว่าโอนเลยเขาก็โอนไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นก็เนี่ยครับ อันนี้เป็นของที่เบียร์ใช้งานอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ดูนะ สีมันยังไม่ถลอกเลยเห็นไหมดูสีมันยังไม่ถลอกเลยนะ พร้อมใช้งานนะสนิมไม่ขึ้นนะ ใช้ไปครั้งสองครั้งเองนะครับ อันนี้น้าเบียร์แถมให้นะครับ มีการ์ดล็อกตัวเบ็ดอย่างดีครับนี่ครับ นี่พอดีน้าเบียร์ไม่ค่อยได้มีเวลาไปตกชะโดไง ตกแต่ช่อนกับกระพงช่วงนี้ อันนี้ก็เลยแถมให้ครับเป็นสมนาคุณ ถ้าซื้อตัวนี้ราคาอยู่ประมาณสัก น่าจะ200บาทแหละ200บาทไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมีค่าจัดส่งอีก100บาทนะครับนะลูกค้าที่จัดชุดทุกครั้งเนี่ยลูกค้าโอนก่อนทั้งหมดเลยที่เห็นน้าเบียร์ทำคลิปเนี่ยแล้วทำไมถามว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคลิปจัดชุดเลยเพราะว่า ชุดมันซ้ำน้าเบียร์ก็ไม่จัดไม่ได้ทำคลิปต่ออย่างมีคนมาสั่งเอาชุดอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องถ่ายเพราะเราเคยทำคลิปไปแล้วอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามีลูกค้ามาสั่งชุดใหม่หรือชุดที่มันไม่เหมือนกันน้าเบียร์ก็จะทำถ่ายคลิปให้ตลอดครับผมก็เส้นนี้เดินทางไปที่สุพรรณสามชุกบ้านน้าเบียร์ด้วยบ้านน้าเบียร์ก็อยู่สุพรรณแต่ไม่อยู่สามชุกบ้านน้าเบียร์อยู่หนองยะไซนะครับก็ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับนะขอให้มีความสุขการตกปลาครับผม